วันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องเส้นทางสายกลาง หรือการเดินสายกลางครับผม การเดินสายกลางก็คือ การวางตัวหรือการวางจิตใจของเราครับผม เหมือนความทุกข์เข้ามาในจิตใจเราเนี่ย เราต้องรู้ว่าเนี่ย ความทุกข์ที่เราต้องเจอเนี่ย มันมาจากการกระทำของเรา เราก็ต้องวางตัวอยู่ในทางสายกลางก็คือ เราต้องยอมรับความทุกข์ที่เข้ามาครับ เราก็บอกกับตัวเองว่าเนี่ย ความทุกข์ที่มันเข้ามาเนี่ย มันเกิดจากการกระทำของเรา หรือความสุขก็เหมือนกันครับผม เพราะทีเนี้ย ความทุกข์ความสุขเนี่ย มันเข้ามาแล้วทุกอย่างแล้วมันก็จากไปครับผม เราเหมือนเรามีปัญหากับคนข้างๆบ้าน หรือว่าเพื่อนทั่วไปเนี่ย เราต้องยอมรับและเราต้องยอมรับผิด และเราก็ขอโทษ ครับผม แล้วเราก็ปล่อยวางและบอกตัวเองว่าเนี่ย การกระทำของเราวันเนี้ยได้กลับเข้าหาตัวเองแล้ว เราก็ปล่อยวาง คำว่าปล่อยวางเดินทางสายกลางคืออย่าไปยึดติดกับมันครับผม เพราะทุกคนต้องเจอครับผม ไม่ว่าความทุกข์หรือความสุข แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาตมาเคยบอกเมื่อคลิปที่ผ่านมาครับผม คนที่อยู่ ภูมิชั้นกลางครับผม ก็จะอยู่กับทุกขลาภ ทุกขลาภก็อย่างที่บอกว่า คนเราถ้ามีทุกข์ ก็ต้องมีลาภ เพราะคนที่อยู่ภูมิชั้นกลางครับผม คนเราถ้ามีลาภก็ต้องมีทุกข์ นั่นคือภูมิชั้นกลางครับ ทีเนี้ยเราจะอยู่กับ สายกลางครับผม ไม่ไปยึดติดกับความสุข ไม่ไปยึดติดกับความทุกข์ที่มันเกิด ปล่อยวางแล้วทุกอย่างมันก็จะดับหายไปครับผม เราก็จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วความเครียดที่เข้ามา หรือว่า ความสุขที่เข้ามา เราก็อย่าไปยึดยึดติดกับมัน เพราะมันได้ผ่านไปแล้ว อืม เพราะอดีตมันคือความฝันครับผม เนี่ย เวลาที่ผ่านมาเมื่อตะกี้ หรือว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ย มันเป็นความฝันไปแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือความจริง อนาคตอะไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละ ที่มาของทางสายกลางครับผม เราต้องวางตัวอยู่ตรงกลาง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในตัวเราเนี่ย มันก็คือการกระทำของเราทั้งสิ้น เราก็วางตัวอยู่ทางสายกลางก็คือการชดใช้กรรมครับผม ความ ทุกข์และความสุขที่เข้ามาทั้งหมด เดี๋ยวมันก็จากไปครับผม มันไม่จีรังสักอย่างหนึ่ง เราต้องบอกกับตัวเองอย่างนั้น พอเราบอกกับตัวเองอย่างนั้น เราก็ปล่อยวาง นั่นแหละคือเส้นทางของการเดินทางเดินสายกลางครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่ง อันนี้สำคัญมากครับผม เราอย่าไปยุ่งกับความทุกข์และความสุขของ ผู้อื่นครับผม เพราะยกตัวอย่าง เราไปช่วยเหลือเขาเนี่ย เขาอดอดอยากอยากเนี่ย หรือว่า เราไปช่วยเหลือใครเนี่ย ถ้าเรายื่นยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ย สมมติว่าดวงชะตาเขาวันเนี้ย กับสิ่งที่เขาก็ทำมาทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็ต้องอดไม่มีอะไรกินครับผม แล้วเราก็ไปถึงเออ สงสารเขา แล้วก็ไม่มีอะไรจะกินก็อด ทีเนี้ยเวรกรรมตัวนั้นของเขานั่นแหละที่เขาต้องอดวันเนี้ยเขาต้องไม่มีอะไรกินเนี่ย จะจะมาตกอยู่ที่เราครับผม เท่ากับเรามอบบุญกุศลของเรายกให้เขาไปแล้วเราก็รับกรรมของเขามาแต่แล้วแต่ ว่าบุญของเราเยอะบุญของเราน้อยมันอยู่ที่ศักดิ์ของเราถ้าเรา อยู่ที่ภูมิชั้นสูงเรามีบุญเยอะ เราก็ ลำบากน้อยเพราะเราช่วยเหลือคนที่ลำบาก แต่เต็มๆแล้วเวรกรรมที่เขาต้องอดวันนี้ เข้าเราแน่นอนครับผมเพราะยกตัวอย่างเหมือนการรักษารักษาครับผมมันเขาไปรักษากับหมอไสยศาสตร์ หมอรักษากับเกี่ยวกับ มีครูบาอาจารย์ครับผม เห็นปะบางคนก็ต้อง ยกครูก่อน ส่วนมากเลยครับผมรักรักรักษากับหมอบ้านเนี่ยเขาต้องไปยกครูก่อนยกครูก็คือต้องเสียค่าราชก่อนนั่นแหละก็คือความหมายครับผม ความหมายของการยกครูก็คือครูบาอาจารย์ที่ที่ เรายก ก็จะรับเวรกรรมของ ของเราไว้ เหมือนคนที่มารักษาสมมติว่าเขา เขาปวดแขนมาเนี่ย ก็มารักษากับ กับหมอกับหมอหมอชาวบ้านนะหมอที่แบบนับถือครูบาอาจารย์นะ นั่นแหละ ครูบาอาจารย์ ที่ยกยกครูก็จะรับเวรกรรมนั้นไว้พอเขารับเวรกรรมนั้นไว้ คนที่รักษา จะไม่เจ็บจะไม่คือรักษาให้ได้เลยครับผม หาย แต่สมมุติว่าถ้า เราไปนวดให้กับคนอื่นเนี่ยเขาปวดแขนเขาปวดอะไรเนี่ยถ้าเรานวดทุกวันทุกวันเนี่ยลองดูได้เลยครับผม เวรกรรมนั้นจะมาเจ็บที่ที่เราทุกอย่างครับผมแต่ยิ่งถ้าเรารู้แล้วเนี่ยว่าเวรกรรมของเขาที่เขาเป็นเนี่ยจะมาตกกับตัวเราเนี่ย เราจะเจ็บทันทีเลยครับผมแต่ถ้าเหมือนเรายังไม่รู้เนี่ยมันจะเรียนมันจะเกิดขึ้นกับเราไปเรื่อยๆแต่ถ้าเหมือนเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราไปรักษาให้เขาเนี่ยเราไปบีบให้เขาเนี่ย เวรกรรมนั้นจะเข้ากลับมาหาตัวเราเนี่ยเราจะเป็นเลยครับผม ถ้าไม่เชื่ออาตมาก็อธิษฐานจิตว่า ถ้าเหมือนเนี่ยเป็นเวรกรรมเนี่ย ที่ไป นวดแขนให้เขาเนี่ย ถ้านี่เป็นเวรกรรมจริงขอให้เวรกรรมนั้น กลับเข้ามาหาตัวผมเลยให้ผมเจ็บเหมือนคนที่ผมรักษาเลยท่านก็จะรู้เลยครับผมนั่นแหละ ความหมายก็คือถ้าเราไม่มีครู เราเป็นคนปกติเนี่ยเราก็ต้องเดินทางสายกลางครับผมไม่ไปยุ่งกับความทุกข์เขาไม่ไปยุ่งกับความสุขเขา อันนี้ก็สำคัญอีกอย่างครับผมนั่นแหละก็คือการเดินสายกลางครับผมเพราะว่าความทุกข์ความสุขเนี่ย มันอยู่ที่ บุญและกรรมของแต่ละคนครับผมเราไม่สามารถไปยุ่งกับ คนผู้นั้นได้ครับผมหรือว่าเป็นสัตว์ก็แล้วแต่ครับผม เป็นหมาเป็นแมวเนี่ยเหมือนเขาอดอดอยากอยากอยู่ข้างถนนเนี่ย เราไปโยนไก่ให้เขากินเนี่ยไปซื้อไก่ให้เขากินเนี่ย คนคนนั้นน่ะ จะไป เจ็บที่ที่ขาครับผม คนที่เจ็บที่ขาเนี่ยเพราะเส้นเส้นทางที่เขากำลังเดินอยู่นะ ที่เขากำลังทำอยู่นะ คนที่ เจ็บที่ขาทุกคนครับผม มันเกี่ยวกับการเดินที่ไม่บริสุทธิ์เส้นทางการเดินที่ไม่บริสุทธิ์ เดินไปยุ่งกับกรรมก็ ไปยุ่งกับกรรมผู้อื่นหรือว่าเดินทำงานที่ไม่ดีครับผมทุกอย่างก็เรียกว่างาน เดินไปในเส้นทางที่ไม่บริสุทธิ์ เดินไปในการเส้นทางที่เบียดเบียนหรืออะไรทุกอย่างที่ไม่บริสุทธิ์คนเราจะเจ็บที่ขาครับผม การกระทำของเราทุกอย่างเนี่ยที่เส้นทางหรือการกระทำของเราเนี่ยที่เกี่ยวกับเส้นทางการเดินของเราเนี่ย จะไปตกที่ขาทั้งหมดเลยครับผมเหมือนที่อาตมาเคยบอกคลิปแรก หรือว่าคลิปที่สองหรือว่าอาตมาเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต พออาตมามองเห็นหมดเนี่ยว่ากรรมมาจากไหน ก็นั่นแหละมันคือ เส้นทางที่เราเดินมาด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ทุกอย่างเหมือนเหมือนเราเดินเราชอบเนี่ย เราก้าวไปให้สุนัขกินข้างถนนเนี่ยพอเห็นทุกเราก็ซื้อเราสงสารเนาะแต่นั่นมันเป็นกรรมของเขาครับผมนั่นคือคนคนนั้นจะ เจ็บที่เอวหรือที่ขาครับผมเพราะว่าเส้นทางการเดินของเรา ไม่บริสุทธิ์ครับผมเราไปยุ่งกับกรรมชาวบ้านเขานี่เลยครับผม การเดินสายกลางครับผมเราต้องอย่าไปยุ่งกับความทุกข์หรือความสุขแต่ เหมือนเขามาเออ ผมขอเงินท่านหน่อยครับ เราก็ช่วยได้ครับผมเพราะเขาเป็นผู้ขอแล้ว เหมือนกับเขานิมนต์พระอย่างนั้นแล้วก็คล้ายๆกันผมก็เหมือนเหมือนกันครับผม ถูกนะแต่เราต้องให้ ในเราต้องดูด้วยว่าอย่าให้เราเดือดร้อนครับผมเราช่วยช่วยผู้อื่นเนี่ยสมมติว่าเรามีเงินอยู่ร้อยเนี่ย ถ้าเราช่วยทั้งร้อยนี่เราจะเป็นทุกข์ เพราะมันเป็นก็เป็นบาปกรรมของเขาด้วยแต่ถ้าเหมือนเออเขามาขอเราเนี่ยผมขอเงินหน่อยครับ เราก็โอ้ผมช่วยได้แค่เนี้ย นั่นนี่คือเราจะได้บุญครับผมแต่ถ้าเหมือนเรา ปฏิเสธเลยทุกอย่างแต่ยกตัวอย่างเหมือนเขามาขอทุกวันเนี้ย มันก็ไม่ใช่ครับผม เพราะมันก็เป็นเวรกรรมของเขาเราก็ต้องดูครับผมเราต้อง คิดต้องดูว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสมควรหรือเปล่าสมควรยุ่งหรือเปล่าหรือไม่สมควรยุ่ง เราต้องพิจารณาด้วยครับผม เพราะพยายามให้อยู่ในทางสายกลางที่สุดครับผมเพราะจำไว้ สรรพสิ่งล้วนมาเวียนว่ายตายเกิด พร้อมบุญและกรรมครับผมทีนี้ การเดินสายกลางก็คืออย่างที่อาตมาบอก อ่าแล้วก็ญาติโยมก็ใช้วิทยาญาณในการรับชมเองครับผมแล้วทุกอย่างที่อาตมาบอกเนี่ย มันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของอาตมาทุกอย่าง ญาติโยมทุกท่านเนี่ยก็ทดสอบทดลองได้เลยผมอธิษฐานจิตและลองทำได้เลยครับผมอาตมาก็เจอกับตัวเองทั้งหมดแล้วครับผมครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับผมครับเจริญพรครับญาติโยม